สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เมื่อนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะพาทุกท่านนะคะมาชมร้านอาหารตามสั่งของคุณแม่นะคะ ทุกคนค่ะซึ่งแม่ศิริพรนี่เป็น แม่ค้านะคะขายของอาหารตามสั่งอยู่ที่สะพานขาวจังหวัดศรีสะเกษเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตอนนี้นะคะมื้อสันวันดีนะคะเลิกงามย่ามดีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เปิดร้านวันแรกนะคะ หลังจากปิดไปหลายเดือนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็ได้กำลังใจจากลูกค้าหลายๆคนนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะวันนี้มาเปิดร้านแหกแขกมาให้กับแม่หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ มื้อสันวันดีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ หลังจากคุณแม่ปิดร้านไปหลายเดือนย้อนบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้ไปเล่นนะคะ แต่ว่าแม่เราไปขายของนะพี่น้องเนาะนะคะ เราอยากลองนะคะว่าการไปขายของบุญบั้งไฟเป็นแนวใดนะคะก็เลยไปจวดบุญบั้งไฟหลายเดือนเติบค่ะพี่น้อง หลังจากเมื่องานบุญบั้งไฟแล้วแม่เราก็มาเปิดร้านขายของต่อแต่เราก็ยังได้ความหักความเมตตาจากลูกค้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาเปิดประเดิมแหลกแหกมาเลยนะคะ คุณแม่มาจากไสคะนี่
กันทะลักครับกันทะลัก
โอ้มาจากกันทรลักษ์เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านอาหารตามสั่งหัวสะพานขาวจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ พี่น้องคะหรืออยากได้หมอลองหมอลำ จัดมาได้โทรมาได้เนาะพี่น้องนะคะลำก่อนลำสิ่งลำก่อนประยุกต์มีหมดทุกรูปแบบนะคะ พี่น้องคะ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องน้ำเนกันแล้วกันนะคะ ใครอยากสั่งอาหารอยากได้หมอลำติดต่อมาได้นะคะ 0872433675 ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ